พี่ฝน นี่เราต้องเข้าไปข้างในเขาวงกตนี่จริงๆเหรอ
ใช่อะสิ ก็เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เขาบอกทางมา
โอ้ยวิงการเดียมเลวิโอซา
ใช่แล้วล่ะพี่เอกเราจะต้องเข้าไปในเขาวงกตพร้อมหรือยังอะ
พี่เอกพร้อมแล้ว
งั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ไปเลย Lady First
มันจะมีอะไรในนี้หรือเปล่าอะเฮ้ยพี่เอกดูสิ มันมีเส้นทางแบบ ไปไหนก็ไม่รู้อะ
พี่เอกว่ามันเขียวไปหมดเลย เฮ้ย
เอาไงดีอะ
มีจุดไฟบูชายันอะไรไว้ด้วยอ่ะ
จุดไฟบูชายันงั้นเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
ไหน ทางนี้เหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนดูดิ
มันไปต่อได้หรือเปล่าอ่ะ
ตรงนี้มีแท่งๆอะไรด้วยอ่ะ
มันเป็นเทียนนะดิ
น
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ี่ ถังไม้
ถังไม้งั้นเหรอ
อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
แล้วเราจะไปทางไหนอ่ะ
เอกก็ไม่รู้มันไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยก็มันเป็นเขาวงกตไงพี่เอก
พี่ฝนพี่เอกงงอ่ะ
พี่ฝนก็งงเหมือนกัน
อุ้ย
อะไรอ่ะ
พี่เอกเจอลูกกวาด
เฮ้ยพี่ฝนก็เจอเหมือนกัน แสดงว่าเขาวงกตแห่งนี้จะต้องมี candy ที่เราสามารถเก็บได้แน่นอนเลยอ่ะ
ว่าแต่ว่าเราต้องไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน พี่ฝนก็เดินเข้าไปเรื่อยๆ นี่ไงเราเจอ candy อีกแล้ว
เฮ้ยพี่เอกก็เจอพี่เอกเก็บด้วยดีกว่า จะจึ๊บ
พี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
ตามมาเร็วๆเข้า เฮ้ยเจออีกแล้วพี่เอก
เจออีกแล้วเหรอ
ใช่ พี่ฝนคิดว่า candy พวกนี้มันจะนำทางเราไปนะ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่อะไรอะพี่เอก
เฮ้ยมีตุ๊กตาด้วย
มันคืออะไรอะ เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะมีแสงแวววาวออกมาจากตุ๊กตานะ
เฮ้ยพี่เอกว่าเราจับเขาดูดีไหม
เราสามารถหยิบเขาได้เหรอ
นี่ไงจับแล้วนะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยนี่ไง จริงๆด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเราสามารถอุ้มเขาได้อะดูดิ
พี่ฝนเหมือนเขาจะพูดอะไรเลยอะ
พูดเหรอ งั้นเราต้องฟังเขาใกล้ๆแล้วมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวดูสิ
พี่เอก
ฮะ
เขากระซิบบอกพี่ฝนน่ะ
กระซิบอะไรพี่เอกไม่ได้ยินพี่ฝนพูดมาดิ
เขากระซิบบอกไง เขาบอกว่า อะไรนะอะไรนะ พี่เอก เขาเป็นมนุษย์อะ
ฮะ
เขาเป็นมนุษย์
เป็นมนุษย์ตรงไหนนี่มันตุ๊กตาชัดๆ
ไม่ใช่ เขาเป็นมนุษย์มาก่อน เขาบอกว่า เขาโดนแม่มดไล่คำสาปจนทำให้เขากลายเป็นตุ๊กตา
เอ้า แล้วทำยังไงอะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอฟังก่อน พี่เอก เขาบอกว่า
ฮะ
เราจะต้องนำเขาไปที่บ้านของแม่มด
ไปบ้านแม่มดเออเออ
แล้วก็หา ยาเพื่อป้อนยาให้กับเขา แล้วเขาก็จะกลายเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
โอ้
เฮ้ย เราต้องช่วยเขาแล้วล่ะ
อืม
แล้วบ้านแม่มดมันอยู่ตรงไหนอะ
นั่นน่ะสิแล้วเราจะพานายไปบ้านแม่มดได้ไงเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวลองฟังเสียงอีกนิดนึง หุยพี่เอกเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะเป็นคนนำทางเราไปเอง
อ๋องั้นพี่ฝนต้องนำแล้วแหละทำไมพี่เอกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยตัวนี้จะเสียหรือเปล่าเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บแคนดี้ก่อนก็แล้วกัน
อืมเก็บให้ครบเก็บให้ครบ
เดี๋ยวเขาจะนำทางเราไปเอง ตุ๊กตาแบบน่ารักมากเลยอะ จริงๆแล้วเป็นตุ๊กตาก็น่ารักนะ แต่ถ้าเป็นคนเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนอะ
งั้นพี่เอกเก็บลงเป๋าก่อนแล้วกันนะ
เก็บใส่กระเป๋าเหรอ
ใช่
ไปพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนนำทางไปเอง มาทางนี้
ไปทางไหนอะ
มาทางนี้ มาทางนี้ ตามพี่ฝนมา
ไปเลยไปเลยข้าพเจ้าตามมา
นี่ไง แคนดี้
แหม
เดินตามแคนดี้ไป
แคนดี้ไหนเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว ถึงปากทางเข้าถ้ำฟักทองแล้ว ทางนี้แหละพี่เอก
เฮ้ย
นี่นี่นี่มาทางนี้เขาบอกว่า ถ้าเราเข้าไปในปากทางเข้าถ้ำฟักทองแล้วนะ มันจะมีแสงสว่างวาบไป ไม่ต้องตกใจนะ
ฮะ
มา ตามพี่ฝนมาเร็ว
ตรงไหน
มาทางนี้ มาทางนี้
ไปเลย พี่ฝนบ้านหลังนี้หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วล่ะพี่เอก เราวาร์ปออกมาพอดี ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปตามหาความลับในบ้านแม่มดนะ
โอ
แล้วก็ปรุงยาให้เขากลายร่างกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิม
้ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวอยู่ในกระเป๋าเราไปก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวเราจะต้องเก็บตุ๊กตาน้อยตัวนี้ไว้ในกระเป๋าเหมือนกัน แล้วเราจะแอบย่องเข้าไปในบ้านจะมีแม่มดหรือเปล่าอ่ะพี่เอก
พี่เอกเขาไม่รู้มาเร็วมาเร็ว
มันช่างน่าสงสัยจริงๆ
ปกติเราต้องกดกิ่งเปล่า
ไม่รู้สิ เอาอย่างนี้ดีกว่า อย่ากดเลย ถ้าเรากดอ่ะแม่มดอ่ะอาจจะออกมาก็ได้นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีวงเวทด้วย
เฮ้ย โอ้ พอเราเข้ามาในบ้าน เราเจอวงเวททันทีเลยอ่ะ
ใช่แล้วน่ากลัวฟุดๆไปเลย
เราเอายังไงดีอ่ะพี่เอก เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เอก
อืม
ดูเหมือนว่าจะจริงเหมือนกับที่น้องตุ๊กตาพูดนะ เอ๊ะพี่เอกนี่ไง
ไหนอะ
น้องตุ๊กตาตัวนั้น เป็นค้างคาวเหมือนกับในรูปนี้เลย
ค้างคาวไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ พี่ฝนคิดออกแล้ว เราอาจจะต้องตามหา สัญลักษณ์ค้างคาวในบ้านนี้หรือเปล่า
โอ้โหแล้วค้างคาวมีเป็น10ตัว
ใช่ มีเยอะมากเลยตั้งแต่หน้าบ้านแล้วเนี่ย ดูดิ มีปีกด้วยอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม
เราต้องแยกกันหาแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาอย่างนี้อีกแล้วเหรอ
งั้นพี่เอกไปทางไหนอะทางขวา
งั้นพี่เอก ไปทางนี้ก็ได้
ทางนี้นะ
อ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปอีกฝั่งนึงก็แล้วกัน
เฮ้ยพี่ฝน
ถ้าเจอแล้วก็อย่าลืมบอกนะ
นี่จริงๆเลย เอ๊ะเจอแล้ว อ้าวนี่มันไฟนี่นา แล้วเราจะเอาไปยังไงล่ะเนี่ย หรือเป็นค้างคาวตัวอื่นกันนะ เฮ้ยอันนี้มีตัวอะไรอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยผี ใช่หรือเปล่า เอ้า พี่เอกได้ค้างคาวมาแล้วหนึ่งตัว เอ๊ะทำไมมันมองไม่เห็นน่ะ เฮ้ยนี่ไง ใช่จริงๆด้วยสัญลักษณ์ค้างคาว โอ้คราวนี้ เราก็ตามหาได้แล้ว พี่ฝนเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยพี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนอะ
นี่นี่
เอานี่ไงเจอแล้ว พี่เอก พี่ฝนเจอค้างคาว
พี่เอกก็เจอเหมือนกัน
อุ้ยไปเจอที่ไหนหรอ
พี่เอกเจอตอนแรกนึกว่าตรงสวิตช์ไฟเนี่ยตรงเนี้ย
สวิตช์ไฟเหมือนกันเลย
แล้วพี่เอกก็มาเจอในตู้อ่ะมันมีตัวอะไรแปลกๆเลยจิ้มไป
โอ้ใช่เมื่อกี้พี่ฝนก็เจอเหมือนกันงั้นหมายความว่าเราจะต้องตามหาผีพวกนั้นนะสิ
โหแล้วจะหาเจอไหมเนี่ยอีกตัวนึงอ่ะ
เมื่อกี้สัญลักษณ์เขาบอกว่าต้องใช้กี่ตัวนะ เฮ้ยต้องใช้1 2 3นี่เราได้มา2ตัวเราใช่ไหมอะ
ต้องไปหาอีกตัวนึงเหรอ
แล้วอีกตัวหนึ่งมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะพี่เอก
ตัวนี้เปล่า ไม่ใช่อ่ะ
เราต้องไปด้วยกันแล้วล่ะ
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงมาทางนี้เร็วมันมีบันไดขึ้นไปตรงไหนก็ไม่รู้
หุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมันเป็นเหมือนกับ แท่นอะไรสักอย่างที่มันอาบแสงจันทร์น่ะ
เหมือนที่โชว์ของเลยเท่
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝน ลองเอาตุ๊กตามาวางดีไหมอะ
ตุ๊กตาไหนอ่ะ
นี่ไง
จะใช่ตรงนี้เหรอ
ไม่รู้ดิเอาวางได้อะ วางได้อะ เฮ้ย
เอ้าแล้วเขาไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ
พี่ฝนคิดว่าเราฝากเขาไว้ที่นี่ ก็ได้มั้งหรือว่ายังไงอะ
เอ้าแล้วไหนบอกว่าจะช่วยพาเขาเนี่ย ไปอะไรนะลงน้ำยาแช่น้ำยาอะไรของพี่ฝนน่ะ
เออใช่งั้น เก็บมาก่อนก็แล้วกัน เด็ก
เอ้า
มาชั้น 2เร็ว
ไปไหนอ่ะ
ชั้น2เฮ้ยมันมีอะไรก็ไม่รู้ว่ะ
ไหนอ่ะ
นี่อะไรอะอ่านหนังสือเหรอ
มีหนังสืออีกแล้วเหรอ
มันมีหนังสื อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วหนังสือนี่เขาเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องหา ไอ้เจ้าตัวนั้นมันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่อะไรอ่ะสวิตช์ไฟเหรอ
สวิตช์ไฟอีกแล้วโอ้โหพี่ฝน
มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ยโอ้
นี่มันค้างคาวเยอะมากเลยอ่ะ
นี่สมกับเป็นบ้านแม่มดเลยอ่ะ
โหแล้วเราจะไปหาเจอยังไงล่ะเยอะอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกัน หาที่ไหนล่ะเนี่ยเฮ้ยมันมีชั้นต่อไปอีกอะพี่เอก
มีอีกชั้นหนึ่งเหรอ
มีอีกชั้นหนึ่งแต่พี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องหาในนี้ก่อนเปล่าไม่กล้าขึ้นไปอะเผื่อเจอแม่มดอะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะเนี่ย
พี่เอกลองกดดูตามชั้นหนังสือก่อนดีไหมอะมีตั้งหลายชั้น
ชั้นหนังสือพี่ก็เจอแต่หนังสือแหละ เอ้ยหนังสืออะไรเนี่ย
พี่ฝนก็เจอหนังสือเหมือนกัน หนังสืออะไรก็ไม่รู้
ไม่มีประโยชน์เลยอ่านก็ไม่รู้เรื่อง เฮ้ย
อะไรหรอ
ใครมาลืมถุงดำทิ้งไว้ตรงนี้ไม่รู้พี่ฝน
ถุงดำหรอ
เนี่ยถุงดำเนี่ยพี่เอกหยิบไปทิ้งแล้วกันนะ
ก็ได้ก็ได้
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ถุงดำมันเป็นนี่
มันคืออะไรหรอ
มันคือค้างคาว
เอ้า งั้นก็ครบแล้วอะดิ
<laughs> เออเจอเฉยเลย
เจอเฉยเลยเก่งมากเลยแต่เดี๋ยวก่อนพี่เอก ลองขึ้นไปดูข้างบนกันไหมอะ
จะไปหาเรื่องอะไรข้างบนอีกเนี่ย
เอาหน้าเอาหน้าหน่อยนึงหน่อยนึงไหนๆก็มาแล้ว
เอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เงียบเงียบเงียบเผื่อมีแม่มดอยู่ข้างใน
เงียบตลอด โอ้ยหรูหรา
โอ้โห เป็นห้องแบบหรูหรามาก
โอ้ดูดิ
นี่อะไรอะ
แม่มดอาบฝักบัวด้วย
โอ้สุดยอดเลย
แถมเป็นแบบฝักบัวมาจากด้านบนด้วยเห็นเปล่า
ฝักบัวกดปุ่มด้วยอะ
โอ้ ทำไมแม่มดดูรวยขนาดนี้เนี่ย
ดูหรูหรามาก
เออเฮ้ยโอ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 ้ย
นะ อะไรหรออะไรหรอเอาเปียกเปียกเฮ้ยออกมาออกมา
โอ้ย โอ้ย เผลอไปกดเล่น
โอ้ ทางนี้เราพี่เอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อะไรเนี่ย
ไหนอะ
พี่เอกมันมีวิ้งวิ้งอะ
ไหนวิ่งวิ่ง
เห็นเปล่าเห็นวิ้งวิ้งเปล่า
วิ่งตรงไหนอยู่นี่
ตรงนี้ไงเดี๋ยวเฮ้ยทางนี้มันมีทางไปอะพี่เอก
พี่เอกเห็นเป็นเหมือนเศษฝุ่นน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะ
โอ้โหน่ากลัว
อะไรอะ
นี่มันแบบแบ็คโฮป่ะ
เฮ้ย มันคืออะไรอะ
น่ากลัวไม่เข้าดีกว่า
ไม่เข้าเหรอเฮ้ยเอาหน้าเอาหน้าไหนๆก็มาแล้ว
เฮ้ย
ลองเข้าไปดูหน่อย
พี่ฝนจะเข้าไปทำไมเนี่ย
เอา ก็เผื่อเราจะต้องเอาตัวตุ๊กตาไปชุบตัวอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ
ใครจะเอาไปชุบแป้งทอดในนี้กัน
ลองไปดูหน่อย
เอางั้นนำเลย
ไปแล้วนะ
อ้าว
ฟุบเฮ้ยพี่เอกเฮ้ยพี่เอก
ฟับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยจริงๆอ่ะเฮ้ยจริงๆด้วยนี่ไงนี่ไง
โอ้ยข้างล่างมีวงเวทด้วยอ่ะ
นี่ไงหม้อยา
เอาตุ๊กตาใส่หม้อยาเหรอ
นี่ไง ต้องลองดูแล้วล่ะ
ใช่เหรอพี่บอกว่าไม่ใช่นะ
เดี๋ยวพี่ฝนลองฟังเสียงเขาหน่อย พี่เอก
ฮะ
น้องตุ๊กตาเขาบอกว่าให้วางเขาไว้ที่นี่ เดี๋ยวเขาจะต้องใช้เวลา1 วันในการชุบชีวิตอะ
วางตรงไหนอะวางในหม้อเหรอ
วางตรงนี้เลย
วาง
วงเวทดวงดาวเนี่ย
ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
วางนะ
นี่วางละ วางวงเวทดวงดาวตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าเขาต้องใช้เวลา1 วันในการชุบตัว แถมในบ้านหลังนี้ยังมีความลับซ่อนอยู่อีก โดยที่พวกเราอ่ะจะต้องเอาเจ้าค้างคาวเนี้ย ไปวางเอาไว้ แล้วมันจะมีห้องลับของแม่มดอีกนะ
แล้วเราจะไปวางเลยเหรอ
ไม่รู้ดิพี่เอก เอาไงดีอะ
เราจะออกทางไหนอะ
น่าจะต้องออกทางเก่าแล้วมั้ง
ทางเนี้ยเหรอ
น่าจะใช่นะ
อ่ะ
น่าสนใจมากเลยอันเนี้ย ดูดิ
พี่ฝนจะลงไปต้มอะไร
เขาบอกว่าโปรดใช้ส่วนผสมที่ถูกต้อง ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว
งั้น
เข้าไปดูก่อน
เราออกไปแล้วก็เอาไอ้ค้างคาวนี่ใส่ซะเลยได้ไหม
น่าจะดีนะ
งั้นไปแล้วนะ
ไปแล้ว
นี่
เราออกมาแล้วทางเนี้ยทะลุทางนี้เฉย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ตึ๊ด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 
แสดงว่าค้างคาวทั้ง3ตัวเนี้ย ต้องเอาไปวางไว้ที่ไหนสักที่นึงล่ะ
วางไว้ที่ไหนอะ
ไม่รู้ดิต้องไปไขปริศนาพี่เอก
อันนี้ห้องอะไรอะ
ห้องอะไรอะ
ห้องรับแขกเหรอ ไขปริศนาตรงนี้เหรอ
น่าจะใช่ น่าจะต้องไขปริศนาตรงนี้แหละพี่เอก
ก็วางลงไปตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาวางเลยนะ
วางเหรอ
เออน่าจะดีอ่ะ
วางที่ไหนอ่ะ
นี่ไงเอาวางแปะไปเนี่ย
แปะไว้เนี่ยเหรอ วางได้เลยอ่ะ
พี่ฝนค้างคาวพี่เอกลอยอยู่บนหัว
ไม่เห็นมันจะวางได้เลยอ่ะ
มันต้องไปวางตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ดิ
หรือวางตรงสวิตช์ไฟเนี่ยพอดีกันเลย
วางตรงสวิตช์ไฟเหรอ
ได้เปล่าวะ
วางได้ไหมอ่ะ
แปะมีแต่มืดอ่ะ วางไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันมีวงเวทเหมือนกันหมดทุกที่เลยอ่ะ
วงอันเนี้ยเหรอ
เออใช่พี่เอก มันเป็นวงเวทรูปดาวเหรอ พี่เอกลองคิดดิ
ดาวหกแฉกอะนะ
เออลองคิดดิ
คลิกแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ฝน
ถ้าเป็นแม่มด เขาจะต้องวาง เหมือนกับสิ่งของอาถรรพ์ไว้บน
เนี้ยเหรอ
วงเวทอันนี้หรือเปล่าเอาวางได้แล้วเหรอ
วางได้แล้วมันใช่เปล่าเนี่ยแล้วถ้า
ไม่รู้ดิ
มันเอาคืนได้ไหมอะ เอาคืนไม่ได้แล้วอะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝน วางอันนี้พี่ฝนวางอันนี้พี่เอกวางตรงนั้นนะ
อ่ะ
พร้อมกันนะ
อ่ะ
1 2 3
ปิ้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีรูรูด้วย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้น เอาไงดี
เอาไงดีอะ
ทำไงดีเนี่ย
เราต้องเข้าไปหรือเปล่า
พี่ฝนจะเข้าใช่ไหม
ต้องเข้าสิ
โอ้โห
พร้อมกันไหมอะพร้อมกันไหม
อีกแล้ว
พร้อมกันไหม
<laughs> เออ เอาเข้าก็เข้าไป
เอานะ
เอ้า
1 2 3
เย้
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอก เฮ้ยเฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอะ
เฮ้ยเอ้ย
มันเหมือนตกลงไปไม่รู้จบเลยอะ
โอ้ยเราจะตกลงมาแล้วมายืนอยู่บนลูกกระตา
อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เอก
นี่มันคืออะไรอะพี่ฝน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ยจม
อย่าบอกนะว่าพี่เอก
เอ้ย
นี่ไงเราโดนหลอก
เอา นี่ เราโดนจับมาใส่หม้อ
เมื่อกี้จำได้หรือเปล่าเขาบอกว่าต้องเติมส่วนผสมลงไป นี่พวกเรากลายเป็นส่วนผสมพวกนั้นแล้ว
โอ้ยไม่